อันนี้เหรียญเก่า
เอาละครับนี่ครับคือการสอนมายากลนะครับ ห่วงพลังจิตนะครับ จากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ นี่ครับห่วงพลังจิตซึ่งสามารถที่จะหมุนได้ นะครับ เรามาดู การเรียนการสอนนะครับ ในโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบนะครับ และเด็กกำลังหัด เล่นกันอยู่ นี่ครับหมุนติ้วเลยครับ
เอ้ยติดออกมาเป็นยวงเลย
หมุนติ้วเลยไหนดูซิหมุนไหม <laughs> หมุนไหมลูก ไหนลองดูซิไหนหันหน้ามาหน่อย ค่อยๆฝึกนะครับนี่ครับคือการฝึกจากเด็กนักเรียนนะครับ
อู้แกดินสอยันแย่โคตรยาวอ่ะ โอ้มาถ่ายแล้ว
<laughs> นี่ครับก็มาฝึกกันอยู่ อ่ะลูกไหนลองทำสุดครับ ไหนเป่าครับเป่า นี่ครับหมุนติ้วเลยครับ
เป็นหยุดทำไมอ่ะ
นี่ action ครับเสกเลยครับทำมืออย่างนี้โอ้เพียง ดูซิจะหยุดไหม ยังไม่ยอมหยุดเลยยังไม่ยอมหยุดพลังแรงมาก เรามาดูความสามารถจากน้องๆนะครับ นี่เริ่มจะหยุดแล้ว
หนูไปดูในคอมแล้ว
ได้ ได้ไหมครับไหนดูซิ จะใช้เหรียญก็ยังได้เหรออ่าไหนลองทำซิลองให้หมุนซิ <laughs> ได้ไหมลูก นี่
แบงค์อ่ะ มายากลที่สอง
อ่ะ ได้ไหมครับไหนลองทำดูซิ ไหนหันหน้าหน่อยอ่ะ นี่ครับ นี่ครับเหรียญก็ยังหมุนได้ นี่
อันไหนดินสอ
ได้ไหมอ่าไหนดูหน่อยสิ เอาโอ้ นี่ครับคือความสามารถของเด็กๆนะครับการฝึกซ้อมของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ กับห่วงพลังจิตนะครับ โดยทีมงานของเกษมเมจิกคลับนะครับหรือเกษมมายากล ได้ป่ะครับได้แล้วใช่ไหมครับ อ่าไหน ทำให้มันหมุนสิลูกไหนทำไงให้มันหมุน เป่าเลยนั่นแหละหมุนแล้ว ไหน bye bye กล้องหน่อยสิ bye bye และนี่ครับความน่ารักจากเด็กๆโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบนะครับ